ถ้าคุณทักษิณ ป่วยจริง
ครับ
ถามว่าถ้าออกจากโรงพยาบาล ราชทัณฑ์หรือเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ได้เพราะป่วยมากเป็นพิเศษ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลตำรวจจะไปที่ไหนครับ คนป่วยหนักเนี่ยจะไปที่ไหนครับ
ต้องไป ICU อาจารย์
ต้องไป ER ก่อนคือ Emergency Room ถูกไหมครับเพราะว่า
ฮะ ห้องฉุกเฉินครับฮะ
ห้องฉุกเฉินเพราะเขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยฉุกเฉินถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เขามีแพทย์รับตัวสำหรับฉุกเฉินเพราะฉะนั้นเมื่อไปที่ ER ไปที่ Emergency Room หรือห้องฉุกเฉินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจึงไปส่งใน ICU อย่างที่คุณพูดถูกไหมครับ
ครับ
นี่ไม่ได้เข้าห้องฉุกเฉินไม่ได้เข้าห้อง ICU แต่พาขึ้นไปชั้น 14 เลย
ไปเขาเรียกห้อง
และชั้น
VIP อะอาจารย์
เป็นห้อง VIP เลย
ไม่ใช่ ICU ครับ
อย่างเนี้ยถ้าผมเป็นศาลผมก็จะรู้สึกว่าให้มันหลอกกันดีว่าอย่างนี้เนี่ยมันลบล้างอำนาจศาลหรือเปล่าถ้าอย่างนี้เราจะมีกระบวนการยุติธรรมไปทำไมเพราะกระบวนการยุติธรรมมันบอกอยู่ว่าเป็นคานและดุลอำนาจกันใช่ไหมครับใน3 ฝ่ายฝ่ายนิติบัญญัติออกกำหนดกฎเกณฑ์
อืม อืม ครับ
ฝ่ายตุลาการยังต้องตัดสินไปตามที่นิติบัญญัติกำหนดว่าเรื่องนี้ ให้ ลงโทษได้สูงสุดเท่าไหร่ถูกไหมครับ
ครับ
และจะต้องลงโทษอย่างไรกระบวนการ ในข้อกฎหมายมันเขียนไว้หมดเลยว่าตุลาการต้องเดินตามกฎหมาย และขณะเดียวกันตุลาการจะจับตัวคนที่ตัวเองตัดสินไปใส่คุกเองเนี่ยมันทำไม่ได้ ก็ต้องบอกให้ฝ่ายบริหารดำเนินการในการเอาตัวผู้ที่ถูกตัดสินดำเนินคดีไปใส่คุก แล้วก็ต้องเป็นไปตามสั่ง
อืม
แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นเช่น เป็นผู้หญิงกำลังจะคลอดลูก
ครับ
ราชทัณฑ์จะเห็นว่าโอ้จะให้ไปคลอดอย่างไรในคุก ก็จะต้องมาขอศาลคือเมื่อคลอดแล้วเนี่ยขอศาลว่าจะให้แม่ ดูแลลูกอยู่เป็นเวลาเท่าไหร่ และเวลาที่ดูแลลูกทั้งหลายนั้นเนี่ยก็จะถูก ไม่นับในเวลาที่กักขัง และก็เมื่อกลับเข้ามาศาลก็จะให้เริ่มต้นกักขังใหม่ก็ว่ากันไปอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เคย
อืม คือสถานที่ดูแลลูกไม่ถูกนับว่าเป็นที่คุมขัง
ถูกต้อง ศาลไม่นับเพราะว่า
อืม
ให้ไปดูแลลูกที่บ้านก็ได้เป็นเวลาหนึ่ง
ครับ
และจำนวนกี่เดือนกี่ปีก็ว่ากันและเมื่อโตถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องมาเริ่มนับใหม่
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่ศาล ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดกรมราชทัณฑ์ไปออกกฎออกระเบียบเอง และไอ้กฎและระเบียบทั้งหลายของกรมราชทัณฑ์ของกระทรวงยุติธรรม
ครับ
ไปล้มล้างอำนาจศาล ถ้าแบบนี้ ผมเป็นศาลผมก็จะรู้สึกว่าแล้วมีพวกผมไปทำไมครับที่เราบอกว่าอำนาจคานและดุลกัน
อืม
คุณเล่นไปออกระเบียบออกกฎออกกฎกระทรวงออกอะไรต่อไม่อะไรก็ตาม
ครับ
ให้ทำได้แต่ว่ามันขัดและแย้งต่อพระราชบัญญัติที่มีศักดิ์และสิทธิ์สูงกว่า
อืม อืม
ศาลยังต้องทำตามพระราชบัญญัติที่มีศักดิ์และสิทธิ์สูงกว่า
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเที่ยวนี้ ศาล มีความ ได้วินิจฉัยแล้วว่า คุณชาญชัยผู้ร้อง ไม่ได้มีสิทธิ์ในการร้องเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรง
ครับ
แต่ นำเอาคำร้องทั้งหลายที่ชี้ประเด็นแสดงว่าศาลเห็นว่าประเด็นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีปัญหาเช่นนั้น จึงต้องมีการไต่สวน
อืม
เพราะศาลสามารถที่จะไต่สวนเองได้ อย่างเช่นกรณีถุงขนมก็ดี
ครับ
จำได้ไหมถุงขนมที่จะเอาไปติดสินบน
ฮะ
กรณีคุณพิชิตชื่นบาน
ครับครับ
ศาลก็ไต่สวน พอไต่สวนเสร็จศาลก็จะลงโทษอย่างไรจะจำคุกจะทำอะไรต่ออะไรก็ตาม
อืม
ของผู้ที่ละเมิดอำนาจศาล
ครับ
อันนี้ปัญหาก็จะมีอยู่ว่า งานนี้ผู้ที่ละเมิดอำนาจศาลเนี่ย คุณคิดว่ามีใครบ้าง
จากเวลาฟังก็จะกลายเป็นหน่วยงานรัฐบาลถูกไหมฮะก็จะเป็นพวกกรมราชทัณฑ์อาจจะไปพันเรื่องโรงพยาบาลทั้งหลายโรงพยาบาลตำรวจอาจจะหนักหน่อย หรือแม้กระทั่งตัวของคนที่ดูแลทางการเมืองคือรัฐมนตรียุติธรรมต้องโดนด้วยหรือเปล่า
กรมราชทัณฑ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ ครับ
จะต้องเอาข้อเท็จจริงทั้งหมดไปให้กับศาลเพื่อไต่สวน และถ้าหากว่าศาลเห็นว่า คุณตกแต่งคุณละเมิดอำนาจศาลก็อาจจะถูกลงโทษ และคุณพูดว่า อาจจะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมด้วยหรือเปล่า คุณก็ต้องกลับมานั่งดูแล้วว่าในสมัยนั้นใครคือรัฐมนตรียุติธรรมในขณะนั้น ในขณะที่เอาทักษิณไปส่ง ก็ต้องดูข้อเท็จจริง
ครับ
ที่ผมจำได้ ตอนที่คุณทักษิณเข้ามาในประเทศ ตอนนั้นคือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
มีรองนายกที่ดูแลด้านกฎหมายก็คือคุณวิษณุเครืองาม และผมจำได้ว่าวันที่เขาจะส่งตัว ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันเลย รัฐมนตรีสมศักดิ์ลาออก
ครับ
เนื่องจากว่าคุณสมศักดิ์เตรียมที่จะย้ายพรรค จากพรรคพลังประชารัฐกลายไปเป็นพรรคเพื่อไทยคือไปอยู่กับทักษิณเหมือนเดิม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่มากก็เลยไม่ตั้งรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมา แต่ให้คุณวิษณุเครืองามเป็นผู้รักษาการคือเป็นรองนายกที่ดูแลกระทรวงยุติธรรมและรักษาการในตำแหน่ง ใช่ไหมครับ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คำถามก็คือ งานนี้จะไปถึงคุณวิษณุเครืองามด้วยหรือเปล่า ก็อยู่ที่ข้อเท็จจริง เพราะในวันที่คุณทักษิณกลับเข้ามาและไปที่ศาลฎีกา และเข้าไป ยังคุก พูดง่ายๆว่าเรียกว่ากำลังจะเดินทางเข้าคุก
ครับ
ในวันนั้นเนี่ยคุณวิษณุเครืองามได้ไปที่คุกปีเดือนปีชาติไม่เคยไป แต่มีคนก็แปลกใจสื่อมวลชนก็แปลกใจถามว่าทำไมถึงมาที่นี่
อาจารย์เข้าไปพอหลังจากที่คุณทักษิณมาพอดี
ก็เพราะคุณทักษิณคือคุณทักษิณเป็นบุคคลสำคัญ แล้วก็มีความเสี่ยง หลายประการ แล้วก็จำเป็นจะต้องมีการ กำชับให้เกิดความเรียบร้อย
ถ้าไปค้นข้อมูลก็จะบอกว่าวิษณุเล่าเป็นฉากๆยืนยันว่าเห็นกับตาคุณทักษิณเข้าคุกผ่านกระบวนการขั้นตอนในการที่จะต้องตรวจโรค อาบน้ำอะไรต่างๆตามขั้นตอนของราชทัณฑ์เรียบร้อย
แล้วก็บอกด้วยใช่ไหมครับว่า ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่จะไปทำความสะอาดให้เป็นพิเศษสักหน่อย
ใช่ ครับ
แล้วก็ฝักบัวเนี่ยปกติห้องอาบน้ำกับห้องส้วมเนี่ยมันอยู่คนละห้องกัน ก็เลยจะเอาฝักบัวเนี่ยมาติดให้ แต่ติดตรงไหนเนี่ยไม่ได้พูดรายละเอียดใช่ไหมครับ
<chuckles>
จะเอาฝักบัวมาติดให้เป็นพิเศษ
อ่า ครับ
ตกลงฟังดูอย่างนี้ก็ ไม่มีอะไร แต่คำถามก็คือว่าทำไมคุณวิษณุจะต้องไปที่เรือนจำแล้วในวันนั้น
อืม
เวลาก่อนเที่ยงคืน คุณทักษิณก็เกิดป่วยหนักขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ส่งไปยังโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ซึ่ง แพทย์จะเป็นผู้ดูแลเป็นชั้นๆตามระบบที่ข่าวคราวก็ออกมาเยอะแยะคนก็สงสัยกันมากเลยว่าแล้วตกลง เป็นป่วยจริงหรือป่วยทิพย์หรือป่วยเก๊
อืม
หรือเป็นการวางแผนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่คุณถามว่า รัฐมนตรียุติธรรมจะต้อง พัวพันหรืออาจจะต้อง ถูก ศาลพิจารณาด้วยหรือไม่ในฐานะละเมิดอำนาจศาล
ครับ
ผมคิดว่า อยู่ที่ประเด็นข้อเท็จจริง ว่าคุณวิษณุเครืองามมีส่วนมากน้อยแค่ไหนในการเตรียมการในเรื่องนี้ และอยู่ที่ข้อเท็จจริงด้วยว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน
อืม
มีการเตรียมการในเรื่องนี้ไว้มากน้อยแค่ไหน
อืม
โอ้ผมคิดว่าถ้าคุณแพทองธารพูดตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
ว่า จะขอให้บุคคลทั้งหลายถ้าถูกศาล เรียกไปก็จะต้องกำชับให้ฝ่ายบริหารทั้งหลายไปให้การข้อเท็จจริงทั้งหมด จะได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ออกมาว่าตกลงเนี่ยมันเป็นกระบวนการหรือไม่เป็นการเตรียมการ
โอ้